สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนแลงๆครับพี่น้อง <coughs> อยู่กับผมนายตั้งใจครับผม เหมือนเฮากับมายามตรงคือเก่าครับพี่น้อง น้ำขุ่นครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยคลองน้ำลงมา อืดลงมาครับ เอามายามตรงเขาหลอบคำครับพี่น้อง จากจุดที่เขาใส่มือนะเขาใส่อยู่นี่ครับ เมื่อคืนนี้น้ำพัดหนีครับก็เลยย้ายมาใส่จุดหนากว้างๆเบิ่งครับ ว่าสิเป็นจังไดครับ มื้อนี้สาม รอบแล้วพี่น้อง สามรอบแล้วครับ นี่ก็รอบที่ สามครับในการที่มาใส่ครับพี่น้อง เดี๋ยว เราไปยามกันครับว่ามันจะมีปลาบ่ครับหมอแบตก็บ่ได้เอามาเลย มีอยู่ครับมีอยู่ <coughs> แต่ว่าบ่หลายครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเท ออกให้เบิ่งครับ ก็สิได้เอาไปปล่อยอะครับ ปลาพวกนี้ เป็นปลา เข็งครับปลาเข็งเนี่ยปลา คอน้อยปลาลูกคอกนะครับ แต่ว่าถ้าหมกกินก็แซ่บอยู่ครับปลาลูกคอก แต่เฮาบ่หมกครับพอดี มีบ่อครับ ได้บ่หลายครับพี่น้อง แต่เอาบรรยากาศช่วงแลงๆค่ำๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ เพราะว่า เดี๋ยวเรามาลุ้นเบิ่งครับมื้อแลงฝนตกครับ เพราะว่า นี่ครับ เดี๋ยว เทื่อมื้อแลงฝนตกครับมื้ออื่นเช้ามันต้องลงครับ เพราะว่า ไอ้ เบิ่งครับ พี่น้องว่าสิว่าผมพามาไว้ตามหยังมาเบิ่งหยังเนาะ ครับรอบนี้มันบ่หลายครับ จะเป็นลูกปลากระเดิดครับหลายครับ นี่ครับ ปลาเข็งปลากระเดิดปลาซิ่วครับ ปลา กระเดิดหน่อย ปลาซิ่วครับหลายเดี๋ยวเอาไปปล่อยครับ เอาเดี๋ยว เอาไปปล่อยลงสระครับ น้ำก็เริ่ม ลดนะครับแต่ก็ยังไหลอยู่ครับแต่ว่าน้ำก็เริ่มลดลงแล้ว เมื่อคืนฝนตกแห้งครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วครับ ครับผมพี่น้อง กะคือเก่าครับ มันกะมันอยู่หน่อยๆ ถ้าเอาไปตำกะ อิ่มหย่อนอยู่ครับ ครับผมถ้ามาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ สวัสดีครับสวัสดียามค่ำๆครับพี่น้องเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ บางคนก็ได้เกี่ยวเขาดอแล้วครับโอเคครับ สวัสดีครับ